Playfa channel สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสเลอปี้กันนะคะ
ขอดูข้างในหน่อยค่ะ เปิดเปิดดู
นี่
เปิดให้ดูข้างใน แก้วสเลอร์บี้นะคะ
อันนี้เราแช่ไว้หลายวันมาก
แล้วไม่ โอ้ดูที่เขาเป็นน้ำแข็งทำยังไงคะสเลอร์บี้
เป็นเกล็ดน้ำแข็ง
ลองทำให้ดูหน่อยค่ะ
เราขอปิดฝาก่อน แล้วก็เทน้ำเป๊ปซี่ใส่
เทน้ำเป๊ปซี่
เฮ้ย
เทน้ำเป๊ปซี่นะคะ
แล้วเราก็เทลงไป อุ๊ย เฮ้ย
โอ้ยหกค่ะหก
เฮ้ย เฮ้ย มาดูกันว่าจะเป็นไหม เฮ้ย แล้วก็บีบบีบไป
บีบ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 ไม่ต้องไปซื้อเซเว่นแล้วนะคะเนี่ย
เซเว่นไม่ค่อยมีแล้ว
ทำกิน ทำกินเองที่บ้านเซเว่นที่บ้านเปิดใหม่ค่ะไม่มีสเลอร์บี้กินต้องซื้อแบบนี้ต้องใส่อีกไหมคะ
ต้องใส่อีก
ใส่อีกไหม
ใส่อีก แต่ว่ามันต้องบีบเยอะๆ อันนี้ คนบีบมันไม่มีแรงอ่ะ
<laughs> คนบีบไม่มีแรงเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวเขาใส่เพิ่มอีกนิดนึง
อยากกินน้ำเป๊ปซี่อ่ะ แป๊บนึงครับลูกภูมิ
อุ้ยอุ้ยล้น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 
ขอกินหน่อย อืม หลุดเลย
บีบบีบบีบ
อ๋อชื่นใจ
บีบ
ป้า บีบ น้ำแข็งค่อยๆหลุดแล้ว น้ำภูมิ อุ้ยเริ่มเป็นแล้วนะ
นะคะเริ่มเป็นละเริ่มเป็นละ บีบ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  บีบเยอะๆเลยค่ะบีบบีบ มาเดี๋ยวช่วยบีบ
ต้องบีบเยอะๆเลย
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนที่ ตีกอล์ฟด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เหมือนที่ตีกอล์ฟเลยป้า เอาซื้อมานานแล้วเราก็มาแช่หลายวันมาก อุ้ยตรงนี้มันจะหลุดแล้วอ่ะ เนี่ยพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยใครทำอ่ะ
เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ให้หน่อย
เดี๋ยวเขาบีบกัน
ใครทำอ่ะ
นี่แข็งแล้วแข็งแล้ว
ถึงแล้วพอแล้ว
ขอบ มาดูเปิดดูสเลอร์บี้เราเสร็จแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห โห
ไม่มี
บีบแรงเกิน
จะหลุดเลย
<laughs> ยุบเลย
โอเคเราก็จะเอาอันนี้มา
อ่าน้องภูมิชิมสิครับชิมสิครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาตรงนี้ก่อน บีบจนโต๊ะเลอะเลย
อ่าอ่าอ่าชิมชิม น้องภูมินั่งข้างล่างค่ะนั่งชิมชิมชิม
เปิดไม่ออกต้องเปิดตรงนี้
อ่าชิมชิมให้พี่ชิม ผมลองชิมสเลอร์บี้ค่ะอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อ่าน้องภูมิมาชิมด้วยเร็วๆค่ะน้องภูมิ
อ่ะ
อืม
มีคนขโมยขวดเป๊ปซี่
ขโมยเป๊ปซี่ไปแล้ว อร่อยเหมือนเหมือนในเซเว่นไหมคะ
คล้ายๆอันนี้อันนี้เป็นน้ำแข็งอุ้ยน้ำแข็ง
คล้ายๆ นี่ถ้าเรากินหมดแล้วเนี่ยเราใส่อีกมันจะเป็นอีกไหมเนี่ย
น่าจะเป็นนะ
ลองเขย่าไหม
อืมน่าจะเป็น ลองเขย่า
เขย่าก็ พุ่ง
อร่อยเลยเนี่ย แก้วต้องไปแช่
ช่องฟิต
ตู้เออแช่ช่องฟิตก่อน
ตู้เย็นด้วย
อุ้ย
แช่ช่องฟิตเอาไว้ประมาณหกชั่วโมง แล้วก็มาใส่แป๊บ
หรือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้แล้วก็ ค่อยมาบีบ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 
เอาน้ำเทใส่แล้วก็บีบๆเอาน้ำอะไรก็ได้
ใช่ น้ำอะไรก็ได้
แล้วจะเป็นน้ำแดงน้ำส้มน้ำเขียวก็ได้ไม่เหมือนในเซเว่น ในเซเว่นมีแค่น้ำเป๊ปซี่แล้วก็น้ำแดง
อันนี้อร่อยกว่า
ใช่
อร่อยเหมือนกัน เพราะว่าเซเว่นใหม่เขาไม่มีตู้สเลอร์บี้เลยอยากกินแย่แล้ว แก้วสเลอร์บี้ทำง่ายมากเลย
นี่ไม่พูด
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย